ครับซัพพเทพ
ทำอาอินก็อยากได้ไอ้ มิมี่ปะวะน้องมิมี่หรืออีก๊อตวะหรือใครวะแม่งได้ไออาอินเนี่ย
สามารถเล่นไถซานได้ไหมครับ
ได้ครับถังเอ้ยมีเพชรอยู่ 5,000 อ่ะเพื่อนคิดว่าไงอ่ะ ระดับผมแล้วนะ ไม่สนไม่เคยหวงของอยู่ละจัดไปเลย
หนู
อาอินมา ให้ถีบหน้าเลยถ้าไม่ออกอ่ะ
พี่อยู่เชิร์ฟไหน
จริงๆมา
ชื่อเกมอะไรนะครับ
หลิวเออหลงมาครับตัวที่หนึ่งครับ
จัด
เศร้าซินครับ
มีภาค2มาร่วมยังครับ
ยังครับผมฟู่หลันเต๋อครับ
ปั่นง่ายต้องมู่ไปยาวๆเน้นใช้ตัวตามท็อปเซิร์ฟ555
มาแล้วโอ้โหถังเซี่ยวบวกดาวดิ ถ้าถังเซี่ยวมีดาวเพิ่มผมจะเอาไปแทน
บับดีสุดละอาหยิน
ผมจะเอาไปแทนเจ้าอูจี
หาตัวเกมไม่เจอคนรับ
ผมจะไปแทนเจ้าอูจีนะ ลูกอมนี่แม่งจะโล่แดงแล้วอะหูเลียหน้าครับสรุปผลประกอบการในครั้งนี้นะครับได้ถังเซี่ยวมา
ตกใจนึกว่าถังเฮ้า555
หนึ่งนะครับ ใช่นี่ก็ตกใจนึกว่าถังเฮ้านะแปลงร่างเป็นถังเซี่ยว อ่ะไป